กินไม่เผื่อเลย ล่อลงหนึ่งใบ ลงจ่ายเลยนะครับ 1,000 ไอ้ตุ๊กมารับตังค์ ค่าลงเอาไปแล้วนะอย่าโกงกรรมการนะถ้าโกงเดี๋ยวกรรมการให้ลงเปล่าหนึ่งใบ เอาไปใส่มัน ได้เลยนะครับ 1,000 ค่าลงส่วนยอด 10,000 เดี๋ยวให้ประธานกำนัน มอบให้ตอนปิดงาน ครับจุดต่อเลยครับไม่มีอะไรนะธงขาวไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยวัดกันจักไว้แต่ว่า เอ้ยตัก ต่อเลยครับ วัดจุลจันทารามผู้ใหญ่รักจุดนะครับผู้ใหญ่ ครับ ปรับ500ที่ชนเสาไฟของขาดเนี่ย ยอดแม่เมล่าไม่เป็นไรลูกต่อไปคิงพิกอัพเว้ย นนกำลังมาเนี่ยคันนอนกระทบทิ้งกลิ้งไปเลย จุดนะครับวัดติริจันทารามคลอง5ปทุมธานี อย่าลืมนะครับวันที่ 21 เมษายนนี้นะอบจ.โอ้ย ป้ายแดงขึ้นเว้ยโอ้โหเครือไปไหนวะน่ะ ครับ อย่างนี้ลูกแตกแล้วผู้ใหญ่ไม่เป็นไรเราผู้ใหญ่มีตังค์ เดี๋ยวพอเงินเดือนผู้ใหญ่ออกนะ 8,000 กว่าแล้วหมด ไม่พอเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ กรรมการยังหมุนหาอยู่นะ ขอเชิญนะครับลูกหนูทุกสายเลยมหกรรมลูกหนู 21 เมษายน อปจ. 1 เมตรขึ้นไป วัดตะวันเลือง ศิษย์หัตถสารโสพลศิษย์อาจารย์น้ำลานศิษย์อาจารย์ เอาไปอะไรบ้าง ศิษย์อาจารย์เที่ยงมาแล้วกัน ศิษย์อาจารย์เที่ยงนะครับแล้วก็ มีหลายสายนะครับหัตถสารนะครับศิษย์อาจารย์ลำดวนนักอยู่ตั้งนาน ขอเชิญท่านเล่นลูกหนูไปนะครับวัดตะวันเลือง เมื่อก่อนวัดแสงสันคลองสองวัดสายไหมวัดราชนุน เดี๋ยวนี้ก็ตายกันหมดแล้วเลยเลิก คนต่อมาไม่เล่นแล้วลูกหนูมันไปหาไอ้หนูตามร้านอาหาร ถือไพ่สองหน้า8 กับ 9เข้าเอ็ดป๊อก ตาย ครับวัดไม่รู้ว่าวัดเกศประภา นี่แหละไอ้สีนี่แหละอ้วนๆสีส้มนี่แหละชัยพรเผือกเทศนะครับวัดตะวันเลืองมาในนามสองวัดเลย ขอยอดไปแล้วมันจะลงทำไม นี่วัดปากวันเลียงไอ้วัดเกตประภาต่อไปวัด บางกกดีทอง
ไปเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทันมัน20
ได้ไหม
เร็วจริง
ครับสายที่10วัดบางกกดีทอง
ไม่รู้ยังวะ
ถึงร้ายใจโลนะครับวัด กับลูกปตทอย่างกระถังแก๊สเลยนะมาอ้วนกับพุกลุกเลยเสียงดังไฟแดงและแรงดีเมื่อกี้อีกนิดเดียวก็ได้แล้วนะมาไหวไม่ทันไว นี่พระครูจุดให้เลยนะแล้วเรายอดที่ไหนพระครูแบ่งกันเลยแล้วกัน รอสักครู่หนึ่งครับ พระครูวิมล จารุโกลนะครับเจ้าวาดวัดป่างิ้วเจ้าคณะตำบลบ้านงิ้ว นะจุดหนูให้เขาดูดีว่าเขาจุดให้หลวงพ่อนะ อาจารย์บอกโอ้ยกูยังอยู่อีกนาน ผมไม่ไหวแล้วปีนี้ผมแย่นะครับหรือจากวัดมูล หรือจากวัดนี่ไปก็ต้องเข้าอบจนะครับยังไงก็เราจุดกันนะครับ โอ้โหเสียงดังไฟแดงแรงดี